เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาพิสูจน์กันอีกแล้วว่าคนสามคนปะทะ เอนเดอร์ไมท์ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านตัว
ฮะ
ล้อเล่น
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น เอนเดอร์ไมท์ สิบตัวเนี่ยใครจะชนะนะคะ แต่พี่เกเชื่อว่ามนุษย์แหละ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ เอออ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเกินแล้วแหละ
อืม น่าขยะแขยงเหลือเกิน
เกินแล้วแหละ ไม่รู้เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย เออ อ่ะ ลองดู เอาโอ้โห มันหน้าตามันแบบ เดี๋ยวดูขอดูหน้าตามันอีกทีดิ อืม มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนก้อนแบบ
เหมือนเห็นหมาเหมือนเห็นหมา
ย่า มันอยู่ในน้ำได้ไหม เฮ้ย มันอยู่ในน้ำได้ด้วยอ่ะ
โอ้ย
แล้วมันก็เด้งดึงดังดึงดังอ่ะ
เอ่อ ดึง
แต่ แต่ว่ามันแบบ คือมันตีทีเดียวตายใช่ไหม
อ๋อโชะ
ดูหน้าตามันดิ
ประมาณสองสามทีครับ
คล้ายๆครัวซองเหมือนกันนะทุกคน ครัวซองแบบ
หัวสอง
ครัว ครัวซอง
หัวสองมันม่วงเหรอพี่
มันม่วง ครัวซองมันม่วงอ่ะ <laughs> ดูดิ
คิดในแง่ดี
<laughs> ก็
อร่อยนะ
มันก็น่ารักดี เออ เฮ้ย โอเค ตีทีเดียวตายอยู่ไม่โหดนะ มา ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านก็โอเคอยู่